พี่น้อง ลงโต่งจ้าปลากำลังลง ฝนตกเบิดมือเลย ลงกับสลอยพี่น้องแม่น้องอลีดเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้องในวันที่ฝนตกลินพายุเข้าลาว ตะกี้สิบ่ได้ออกมาแล้วสลอยหังก็สิเป็นอัน วันนั้นของเดือน
เงียบ ไปลง ตอนแรกสิออกมาผู้เดียวพี่น้อง
เขาเต็มอยู่โต้งเบิดพี่น้อง
วันนี้เขาบอกให้ เออจะอันยังเลือกปลาสวยกันเนาะ
เอากระซ้ำลงไปใส่ป่าเขาลงเต็มอยู่โต้งเบิดตอนนี้เนาะ ไป
เกิดยากยากพี่น้องเอ้ย น้ำไหล แป๊บเดียวน้ำไหลหลัดทาง ยัง ปลาลัด ยังกันนะ
ว้ายพี่อยากกินปลาเลย
ผีหากินปลา หนีไม่งั้นรู้ญาติบ่
ว้ายปลาอีก
หลาย ลุง มันขึ้นหน้าขึ้นมาเลยนะ แถวทางนี่แล้ว พี่น้องบริเวณนะคูป่าแถวทางนี่นะ
ปลาเข่ง
เออนี่นะโอ้ย
ปลา
คุ้มตา
เมื่อปลาเข่งอีวันออกบ่
จักรยันแหนน
มันบ่มีแนวใช่
อุ้ยไปแล้ว ปลาลงลายเยอะ
เออเขาขึ้นบาทนึงพี่ดาทาง
ยัง
ร่างจะขึ้นมา
เป็นผีเลยมัน
อุ้ยป่ามันบูดอีบ่ไง พี่น้อง ฝนตก
ปลา ปลากำลังลงโต่งบ้ามล่ะ
น้ำมาป่าก็มาด้วยนี่
เขาขึ้นบาทเขากันอังก็เอาขึ้นบาทนึง
ลงไหนบ่ อืม
ต้องไปผูกแขนลูกเจ้าผูกเสือ
เขาก็มาแต่ผูกแขนอัน เขาเนาะพี่น้อง ก็เลยลงมาสวย เบิ่งเนี่ย
อ้าป่าบูดพี่น้อง
มันขึ้นมามาเมื่อเช้านี่ก็น้ำเริ่มร้ายเลยเด้ พอสวยมาเพราะว่า น้ำเต็มเลยบ้าน
พี่น้องก็จะหาไล่ป่าเท่านี้นะแค่นั้นหลังป่าแค่นั้น พี่น้องจะนั่งมันโล่งป่าบก
เฮ้ยบรรยากาศดีเลยพี่น้อง เริ่มกลับมาแล้วจ้าบรรยากาศยามตกของเฮาเนาะ พี่น้องน้ำไหลหลัดอันข้างหน้าเลยเนาะน้ำหนองบัว น้ำแตกแกงแล้ว อ้าว โอ้ น้ำเต็มเลยพี่น้องพู อ้าวโถน้ำแตกแกงละ เบิดมือเบิดคืนนะมือนี่เนาะพู ไหลขู่ป้าม่วนเลยพี่น้องบ้านนี้พู ไห้นี่ก็จะล้นเลย
เขาจะใส่ของไว้ก่อน เขาได้ป่า เบิกปลารถกับตัวใหญ่ใหญ่
ใส่ของไว้
อย่างลงมาก็ได้ ของใคร
ของเฮาในเทียงแล้ว
ได้ลายบ้า
ป๊าดคะน้าข่อยเรียบร้อยเลย คะน้าข่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำจนไหลหลัดเลย เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ลุ
จักกะซามจักยังพี่น้อง
ลุออกข้างแล้ว ปลาเต็มกันอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ย รอบที่เธอได้แล้ว กำลังเลือกปลากันอยู่พี่น้อง โอ้ย ปลา
อ้าวน้ำแห้ง
ตรงคอยชิบลุมาเลย
ต้องทางไหนจ้า เอาไปไว้ทางไหน
จ้ะ
นี่นี่เอาใส่กระเป๋านี่นะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อเลือกป่าเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานะ
เข้าไป บ่ต้องดึงมันหันเอามือดึงเอา มือเขย่าเอา
ไม่ใช่ปลา
เออ
ปลาซิวปลาซิว พี่น้องมึงเนี่ย ปลาซิวกำลังเริ่มลงเนาะปลาเข็ง
ถ้าพูดกับบริตักมาสดเลยเต็ม
เห็นว่าช่วยอยู่
แล้วทางนั้นก็ต้องยกขึ้นเด้อ ยกขึ้นแล้วตักเอา
กระต้ากะ
กระตาน้อยโพด ซิว ปลาซิวตัก
ว้าวพวกนี้
ตักสามรอบแล้ว
สามรอบแล้ววะนี่
อ๋อ
ครั้งแรกของปี
เลือกน้ำกับประธาน
อู้ปลาซิวก็จะแม่นมันใหญ่
ปลาซิวไม่ตัวใหญ่
อ้าว
โอ้ยที่สุดทั้งอันพอใจก็มีเด้อ
อ้าวปลาเค็งขึ้นมาใหญ่แค่นี้นะ
ปลาซิวส่วนครับคือยัง
เอ้ย แต่อีพ่ออีแม่ปลาเข็ง
เลือกน้ำกับประธานพี่น้องต้องเฝ้าตักถ้าเฝ้าตักแล้วมันนั่น
พี่ ทางวันชัยพี่น้อง
ปลาซิวมันสิตายเนาะ
รอบรอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ ยามเนาะ
ปลาดุกก็ใหญ่ ป่ามันกำลังเริ่มลง
ปลากำลังเริ่มลงพี่น้องพัดสะออนดิ
ปลาเค็งปลาคอ
งามเด้
มันสิเลือก
เหลืองก็ตักออก
เต็ม
เดี๋ยวตักไปนี่ก้อนจะเฝ้าตอนนะเป็นไง สร้างแล้วปักรัก เดี๋ยวรับได้ครับนี่สร้าง
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง น้ำไหลหลัดเลยเนาะ น้ำแตกแกงแล้วพี่น้อง
พวกเหยื่อพี่แน่
จอยคักมาจอย อ่าน้ำไหลเป็นแพแล้วตอนนี้ อ้าจอยคักมา
ว่ายไปดูดมาแห้งนึง
คักเธอเฝนแล้วเนาะ ไม่รุดออกแต่ตรงแล้ว ไม่ฮักออกแล้วพี่น้อง ตรงลุ เอาไปอยู่น้ำแล้ว
มามามา
กำลังดังไฟปิ้งอยู่พี่น้องตอนนี้
เอา อันนั้น จานตัวนี้มันจะใหญ่
ดังไฟกำลังสีมกปลาซิวเนาะ
เจ้าปุ่นไปจานตัวนี้มันจะใหญ่ อันแล้วเจ้าเปล่ามาเพิ่มอีกเจ้าอูน่ะมันน้อยนะ
ได้มกหนึ่ง
เขาเลือกเนี่ยเปล่ามาเพิ่มอีก แล้วเราจะปรุงไหม แต่พวกที่ย่างที่นั่น
ซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือเนาะ แตกสวดๆบานี้
ต้องปลาซิวพี่น้อง
เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาเค็งตัวใหญ่หนึ่ง ปลากำลังลงเนาะปลาเค็งกำลังลง
เป็นกระต้องเนี่ยที่ตัวน้อยกูตีอยู่ในเตียงนะ
เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำแห้งๆเนาะ
เลือกใจมากเด้ น้ำสะอาดได้เลยนะ
แล้วสามโลด
เอาเลือกเลือกเลือก
มาดูปลาสิ
สองกระซามเลยบ่
อุ้ยบางเนี่ยปลาดุก
อันนี้ไอ้ตักมังนึ่งนี่ได้พี่น้อง
ไม่ตัวใหญ่
อันนี้รอบก้อนนี่ยังบ่ได้แล้วอยู่นี่
อันนี้อันนี้รอบที่สามบ่
จ้ะ
อันนี้กระซ้ำเขากระตักขึ้นมาได้นี่พี่น้อง อันนี้กระซ้ำ รอบก่อนเนาะ
ปลา
เมืองปลาดุกปลาเข็ง
ปลาซิวไง
ว่าไงเงิน
เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาซิวมันจะโตใหญ่ๆ
นี่คือคนง่ายเนาะ
ปลาซิวอ่าวเลยจ้า
อ่าพ่อแม่มันเลยนี่นะเนาะ
ปีนี้เนาะอุดมสมบูรณ์แฮงพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาข้อ
ลุงคาย
แต่ว่าปลาข้อยังบ่บ่ค่อยใหญ่เนาะ
ยืมนะกู
ปลาโคนะมีหลายรุ่น
ปลาเค็งน่ะใหญ่พี่น้องปีนี้
อันนี้ก็สองรุ่นนี่
เลือกปลากัน เบิดลงมา ลงมายามโต่งเบิดกระรูปพี่น้อง
สบาย สบาย
อีดสิยอกอีกแล้ววะนี่ พยาธิน้ำเด้พี่น้องพุ่น
ต้องไม่
มกเนาะอีแม่น่ะอยากมก
ปลาข้อน้อยเที่ยวเรื่องออกด้วย ให้เป็นเก็บ
เบิ่งแหน่ ยามยังบ่ได้เบิดพี่น้องมันดึงขึ้นบ่ได้ปลามันอยู่ในก้นนะ น้ำไหลเทินเทิน
น้ำรอบเดียวเนาะ
ปลามาเพาะ
ปลา
ปลามาพร้อมกับสายฝนเลย เลือกนำก็บ่ทันบัดนี้
อืม
เลือกใส่ๆ
เขาสีเหลืองนะซะนี่
นี่แล้วนี่เอาเลือกจะซ้ำนี่คันสิมกก็เอานี่เลือกกันนี่
เราก็บ่ใส่น้ำเลยอันนี้
บ่บ่ใส่ก็ยา บ่ควรใช้ มันบ่มีขี้ดินเป็นน่ะเหงื่อเป็นไร
คือบ่ใส่น้ำแล้วก็ซ้อนตักขี้เหงื่อออก
เดี๋ยวนี่นี่เอาตัวนี้ก็สักก่อน เอาตัวนี้ก้อนนี่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
อันที่เลือกมกน่ะนี่ติมรสใช่นี่นี่
เลือกจ้า
เออมกจะสดนี่ก็มก เดี๋ยวลุงมึงกลัวมก โอ้แม่ยายรวยบ่ปวดบ่เนาะ
เราก็ปวดอยู่
เพิ่นยังออกมาได้เนาะ
เรายังออกมาหมกปลาซิวแล้วว่ะ
ไปน้ำก็มีเด้อปะคอเนาะ
เขาโต่งกันเบิดมือพี่น้องมื้อนี้ โอ้
เต้นก็เต้นแล้วเอาบ่ได้
จังหน่อยจังสิเมื่อให้อีแม่ออกมาพี่น้อง
เต้นออกเกินกระซ้ำปล่อยไปน้ำ
ไม่ใช่ปฏิทินมาอีกมุกนี่
โอ้ยหมดท่านได้เลือกนี่นะยังเลือกอยู่นี่
เบิ่ง
เอ็ดยังดูก็เลือกได้ฮะ
เอามาลงกุดจะนั้น
เอาเรื่องเด้อบริพูดเริ่ม
นี่มาเอานี่นะนี่นี่นี่
ใช้ไม่สิทธิ์อันนั้นได้เนาะ
เออเออ
นี่ปลาเค็งนี่
เอามาล่าไล่คุบปลาเค็งแถวเจ้าออกพอแล้ววัน
ปลาเค็งเขานะ
แถวหนทางนะ
คิดดังได้ตัวนี้นะ
นี่นะไอ้ไล่ค่อยคูบไล่ลงมากับอำลาไล่คูบมา
อ๋อน่าจะไม่ใหญ่
ปลารดกระโตกบักง่ายนึง
โอ้ยป้าก็ได้หาหกโตได้ลงมา
ใหญ่เอ้ย ปีนี้นะมีปลาเค็งกับปลารส มานี่คือซิโบแมนสิ ไม่ใช่หรอกอันนี้ปลานา
ปลาปลาหน้ากับมันใหญ่เนาะ
เนาะ
ปีนี้
มันใหญ่ไหม ปลาเลี้ยงอะที่เป็น
โต้งก็จะไปน้ำก็มาพี่น้อง ป๊าดเบิ่งนี่ ป่าได้นี่นะ
หัวสองซอก
หัวส่งเสริมปลาซิวไหมดึงขึ้นดู อื้อ
มันลงหลุมเบิด
มันดึงบ่ได้มันน้ำหลาย โต้งก็สิไป ฮะ อุ้ยคักอลีภาพบรรยากาศ เบิ่งแน่น้องทำนะ บรรยากาศมันได้พี่น้อง น้ำแตกแก่งแล้วจ้ารอบแรกของปี น้ำแตกแก่งไหลหลาดเบิดเลย โอ้คักว่าทำ เอา ไปโตนลงมาไหม คักขนาดเลย มกปลาซิวป่ะนี่ ทางนี้มกป่าพี่น้อง มกปลาซิว
มื้อนี้นะได้มารวมทีมน้ำนะคะ
ว่าจังม่วน รอบแรกของปีจ้าป่ากำลัง
โอ้ยก็ว่าสิเนาเรื่องกันแบบว่าไม่เที่ยวก็มาเที่ยวไป
เห็นหน้าตอนนี้แล้วชูจังหน่อยเพิ่นขายหมูจ้างสุดจะเห็นหนังหน้าเออเบิ่งเอา
เป็นอาชอบ
คุณนายยังเขาจะมาเปียกขี้ตมแบบนี้
พี่ยังจ้านี่นะ
อันนี้เราบ่ได้นอนค่ะคืนนี้ให้เบิดคืน
พี่เป้ามาจอดป่า
ตะโบ
คันว่าพี่แม่ใหม่กับพ่อแม่นะผัวตายยังอยู่ค่ะ
จักหน่อยก็ชิโยกอีกพี่น้องนี่เนาะ ป่ากำลังลง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ต่อกันคลิปหน้าเนาะฝากเป็นกำลังใจ เบิ่งคลิปให้สลอยน้ำเด้อพี่น้องสบายดี